เพราะว่า Y-Span คือตอนนั้น Reset ยังไม่มา แล้ว ยืนสอนหนังสืออยู่เกิดอาการบ้านหมุน อาการโรคของบ้านหมุนนี่ไม่เคยที่จะบอก เขาน่าจะบอกเราหน่อยว่าเออฉันจะเป็นแล้วนะ อยู่ดีๆก็ทรุดลงไปเลย แล้วก็มองอะไรไม่เห็นไม่รู้เรื่อง ก็ต้องหามส่งโรงพยาบาลอันนั้นเป็นครั้งที่สองอยู่บ้านคนเดียว เกิดแบบเป็นขึ้นมา แล้วบางทีก็เป็นตอนกลางคืน ก็ไม่มีใครช่วยก็ต้องอยู่คนเองอยู่กับตัวเองนะคะ ก็เริ่มทาน Y-Span ก่อนผลตอนแรกคิดว่า Y-Span ช่วยตอนนี้ก็มาช่วยเราเล่นฟิตเนสก็ช่วยในเรื่องเข่าเราเข่าเราดีขึ้นเดินสบายขึ้นนะคะ แล้วก็อาการเสียวก็จะหายมา แต่ แล้วมาเจอ Reset เดือนพฤศจิกาเริ่มทาน Reset พอมาทาน Reset ก็มีคนพอเราบอกว่าอาการบ้านหมุนแล้วดีขึ้น ก็จะมีคนมาติดต่อขอเราไปขอเราไปจนที่เรามีสต็อกเอาไว้อะว่าพฤศจิกาเดี๋ยวมีนาจะมา เราก็ต้องหยุดทานอาการก็กลับมาอีก <laughs> กลับมาอีกรอบหนึ่งแต่ก็ยังน้อยแต่ก็มียาประจำคือ ยาที่เราต้องทานประจำก็เลย ก็พอมีนานี้มาก็เริ่มทาน ถามว่าผลที่ได้อาการบ้านหมุนหาย อันนี้ยืนยันได้เลยค่ะ จาก Reset แล้วก็ไปแม่หมอจีน หมอจีนบอกว่าคุณสามารถตายได้ เพราะว่าเลือดไม่ไปเลี้ยงที่หัวใจ ก็ อาการนี้ก็หายไป แล้วก็อาการร้อนๆหนาวๆทุกคนคงเป็นอะหนาวร้อนๆวูบๆเดี๋ยวนี้ไม่เป็นเลยนะคะ ไม่เป็นยืนยันว่าไม่เป็น มีแต่หน้าร้อนก็หน้าร้อนหน้าหนาวก็หน้าหนาวเลย แล้วที่เห็นชัดที่สุด ที่พออาการจาก อาการบ้านหมุนหาย เราก็ไปคุยกับคนนู้นคนนี้บอก เนี่ยเราหายนะเราเป็นหายจริงๆไม่ว่าจะหันไปทางไหนหายจริงๆอย่างเนี้ย แล้วก็มาที่เห็นชัดที่สุดคือหน้าค่ะ เพราะจริงๆแล้วอะใช้ลูมิสปาแล้ว หน้าเราก็ยังฝ้ายังนั่นหน้าจะละเอียดขึ้นลูมิสปา แต่พอเรามาใช้ของมาทาน Reset เนี่ยค่ะ หน้าฝ้าจะจางลงไปเยอะมากๆ บอกว่ามากมากๆจริงๆ บางมากแล้วหน้าก็จะเนียนจะใส แล้วว่าเวลานอนนะคะ หลับสนิท เพราะที่เมื่อก่อนเนี่ยนอนจะต้องเอาหมอนไปวางที่หน้าอกเยอะๆ เพราะว่าเป็นคนสะดุ้ง ตื่นแบบสะดุ้งตื่นแล้วตีสองตีสามก็จะหงุดหงิดแล้วนอนไม่หลับ นะคะ แล้วก็ตอนต้องไปโรงเรียนแต่เช้าก็ต้องไปดูแลเด็กเล็กอะ่ะ ถ้าเรานอนไม่เพียงพอ อาการนี้จะมาเลยบ้านหมุนอาการนู้นอาการนี้มาเยอะแยะ หายไป แล้วก็เรื่องการขับถ่ายเหมือนที่ทุกคนเล่า การขับถ่ายดีมากค่ะ นี่ผลที่ได้จากการทานวันแปด Reset นี่ได้มากๆ แล้วที่ต้องขึ้นมาเป็น VR ประทับใจตรงที่ทำไมต้องขึ้นมาเป็น VR เพราะมีความตั้งใจ เพราะมีคนวิ่งมาหาบอกพี่พี่พี่ Reset คืออะไรผมสั่ง3เลยนะพี่ ขณะที่เราไม่เคยได้คุยกับเขาเลยลงแต่เฟซลงแต่เฟซเพราะว่าฝึกหัด แล้วก็มีน้องที่ทานเขาก็ดีขึ้นเขาก็มาสั่ง3เราก็เลยมีแบบอุ้ยเริ่มสนุกแล้วสิพอเริ่มสนุกขณะที่ไม่มีเวลาเริ่มสนุกสนานอุ้ยตายเราขายได้ขนาดนี้เลยเหรอเราพูดได้จากใจแล้วคนทุกคนก็เริ่มสนุกก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วรอบนี้ก็สั่งก็เลยได้เป็น VR เนี่ยค่ะนี่ที่มาของการที่แบบภูมิใจมากสำหรับการทาน Reset นะคะและการขาย Reset ค่ะขอบคุณค่ะ